เอจักรพรรดิ ธนกิจ โรจนตรีภูมิ หนุ่มหน้าใสรายนี้นะครับ ถูกตั้งคำถามว่าเขาเป็นใครเพราะว่า มีคนเนี่ยกราบไหว้ มีคนไปรอรับประดุจเป็นกษัตริย์หรือเป็นเทพนะฮะ ก็เขาเป็นเจ้าของลัทธิบูชาเทพ ชื่อดังนะฮะ ที่เมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ย ขายครีมนะครีม ทาผิวเนี่ยไม่ใช่ครีมงัดรถนะ แล้วทีนี้ ก็ รวยมากครับได้กำไรปีละเป็นร้อยล้านทำมา 5 ปี จนมาเจอโควิดก็ดวงตกกลับไปจนนะ ทีเนี้ยก็มีสินแสบอกว่าให้เขาเนี่ย มาทำลัทธิ คือช่วยคน ดูดวงอะไรเงี้ย เขาก็มาทำนะแล้วเขาก็บอกว่าเขาบูชาเทพเจ้า นั่งสมาธิวันละ 30 นาทีทำนายดวง ดูดวง แล้วก็นำทางชีวิตให้ผู้คนนะ จนตอนนี้เนี่ย ก็มีผู้ติดตามเขาเยอะนะฮะเพราะเขามีคาถาบูชามีการไลฟ์สด มีการแบบบอกบุญต่างๆนะฮะ ผู้ติดตามบน Facebook ล่าสุด 1.6 ล้านคนนะฮะกำลังมาแรงครับมี ลูกเพจหรือว่าสาวกเนี่ยเยอะมากนะฮะ ก็เป็นหนุ่มหน้าใสที่กำลังมาแรงครับเอจักรพรรดิครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับ ใครมาถึงแล้วอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีตอนเช้าครับ เป็นประจำเหมือนเดิมทุกครั้งทุกวันจันทร์พุธศุกร์โดยประมาณอาจารย์จะหาเวลามาไลฟ์สดพูดคุยกับเราทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาเหมือนเดิม สวัสดีนะครับ มีใครอยู่บ้าง สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ทักทายกันด้วยนะ ใครมาถึงแล้วทักทายด้วยนะครับ มีใครมายัง <laughs> นี่ไลฟ์สดแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเหมือนเดิมนะครับ เวลาที่อาจารย์มาไลฟ์ก็ เวลามันก็จะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ บางครั้งก็9 โมง 10 โมงบ้าง หรือบางครั้งก็เป็นช่วงบ่าย แล้วแต่วัน สวัสดีครับคุณเจเนสครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณ กะพงพัง อาจารย์อ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีคุณ นี่เสียงอาจารย์ยังไม่ปกติเท่าไหร่ เพราะว่า <coughs> อาจารย์อาการหวัด จริงๆอาการเป็นไข้เนี่ยหายไปแล้ว ส่วนอาการเป็นหวัดเนี่ย ก็ยังมีอยู่บ้าง เสียงก็เลยยังไม่ได้ออกมาอย่าง เป็นปกติสักเท่าไหร่ น้ำมูกเริ่มหายแล้วนะครับ เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เป็นห่วงนะครับ สวัสดีครับ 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 <laughs> โอเค เรามาพูดคุยกันในช่วงเช้าเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อเช้าอาจารย์เดินเข้ามาที่เทวาลัยก็ มีลูกศิษย์ลูกหา เข้ามาเยอะมากบางคนเดินทางมาไกลมากเลยนะครับแล้วก็เอาของฝากมาให้ด้วยขอบคุณทุกคนมากๆในความเป็นห่วง นะครับซึ่งมันก็อาจารย์ต้องบอกอย่างนี้ด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยสถานการณ์ณขณะนี้มันไม่พูดถึงเรื่องนั้นก็ไม่ได้นะครับอาจารย์ก็เลยต้องพูดนะครับ อย่างนี้นะ อย่างแรกเลยสิ่งที่เกิดขึ้นอาจารย์ขอบคุณก่อน ขอบคุณ ลูกศิษย์ทุกคน นะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้อาจารย์ส่งความรักความปรารถนาดีมาให้นะครับตั้งแต่เรื่องราวที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากซาบซึ้งมากนะครับแล้วก็ รู้สึก ไม่รู้จะบอกยังไงอะรู้สึกว่าเราโชคดีมากที่มีคนรักเรามากขนาดนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะครับขอบคุณเพื่อนๆกลุ่มคนที่รู้จักที่ส่งกำลังใจมาให้โดยตลอดนะครับ ก็ ประเด็นที่สามสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวอาจารย์เนี่ย ถ้าสมมติคนที่เข้ามาเทวาลัยนี่มาพบกับอาจารย์แล้วก็ติดตามที่ผ่านมา จริงๆทุกคนจะทราบดีว่ามันเคยมีประเด็นเรื่องนี้อยู่แล้วหนึ่งครั้ง แล้วอาจารย์ก็ จริงๆไม่เคยมี กติกากฎระเบียบใดที่เราทุกคนมาถึงแล้วจะต้องมากราบไหว้อาจารย์ต้องนั่งกับพื้นหรือว่าต้องหมอบคลานไม่มีนะครับซึ่งทุกคนสามารถยืนคุยได้ตามปกติแต่ อาจารย์เข้าใจได้ว่าภาพที่มันออกไปคลิปวิดีโอที่ออกไปมันอาจจะทำให้คนตีความไปได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เคยมาเห็นจริงๆแล้วนะครับตัวอาจารย์เนี่ยไม่เคย ต้องมีกฎกติกาใดๆให้กับคนที่ต้องมาที่เทวาลัยแล้วต้องมากราบโน่นนี่นั่นนะครับ อาจารย์มองว่าอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งที่คนเข้ามาที่เทวาลัยเนี่ยนะครับแล้วก็มาสวัสดีทักทายกันนะครับมันเป็นการ อาจารย์จะบอกเสมอว่ายืนได้นะยืนได้นะยืนนะนะครับแต่ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะที่ทุกคนแสดงออกมามันคือการแสดงถึงความรัก ที่มีต่อกัน นะครับความรักที่มีต่อครูบาอาจารย์ความเคารพที่มีต่อครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ อยากจะบอกตัวอาจารย์เองก็มีครูบาอาจารย์เวลาที่อาจารย์เข้าหาครูบาอาจารย์อาจารย์ก็กราบไหว้ นะครับแล้วก็ให้เกียรติให้ความเคารพเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยนะครับมันไม่เคยมีกฎระเบียบหรือต้องมาบังคับใครว่ามาถึงแล้วต้องทำแบบนี้นะต้องอย่างนี้นะไม่ได้มี นะครับแล้วก็ประเด็นที่สอง นะครับประเด็นที่สอง การเป็นอาจารย์ของอาจารย์ อาจารย์จะบอกเราทุกคนเสมอบอกลูกศิษย์เสมอว่า ตัวอาจารย์เป็นใครมาก่อน เคยทำ อะไรมาก่อนอาชีพใดมาก่อน นะครับ เคยพูดมาเลยเสมอแล้วก็ อาจารย์เป็นมนุษย์หนึ่งคน ที่ การเกิดมาแล้วมันมีประสบการณ์มันมีสิ่งที่เรียนรู้เยอะมากเหลือเกินนะครับทั้งเป็นประสบการณ์ที่เราทำแล้วเรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ทั้งเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกทำแล้วเรารู้สึกอยากจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากเรื่องราวที่ผ่านมาในที่ผ่านมาแน่นอนตัวอาจารย์ก็เหมือนกับคนทุกคนที่ใช้ชีวิตมามันมีผิดพลาดบ้างมันมีบ้างมีร้ายบ้าง และตัวอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งคน ที่อยากเป็นคนที่จะดีขึ้น ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าดีแล้วที่สุดมันไม่ได้แปลว่าบริสุทธิ์ที่สุดแค่อยากเป็นคนที่ดีขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเอง นะครับ อีกหนึ่งประเด็นคือ จะพูดว่ายังไง การเป็นอาจารย์ของอาจารย์ มันเริ่มต้นจากความศรัทธาส่วนตัวของอาจารย์ก่อน มันคือความศรัทธา มันคือความศรัทธาใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวครูบาอาจารย์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์มันจุดเริ่มต้นซึ่งมันผ่านประสบการณ์ มันผ่านมาจากประสบการณ์ที่เราได้มีโอกาสที่มันเจ็บปวดมาเพราะฉะนั้นเราจึงศรัทธา การศรัทธานั้น นะครับมันก็เริ่มต้นจากจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราให้คำมั่นสัญญากับครูบาอาจารย์เราก็เลยมาอยู่ในเส้นทางสายนี้ซึ่งแน่นอน ว่าการเดินมาเส้นทางสายนี้นั้น มันเริ่มต้นจากตัวอาจารย์และกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆนะครับกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆนะครับแต่ว่าในวันหนึ่งมันมีผู้คนที่รักเราและศรัทธาเรามากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอาจารย์ก็แค่รู้สึกว่าอยากทำตัวให้คู่ควร กับความรักความศรัทธาที่ทุกคนมีให้เพราะฉะนั้นในแต่ละวันอาจารย์อยากทำตัวเองให้ดีที่สุด นะครับให้ดีที่สุดดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอยากเป็นตัวอย่างในทุกๆด้านให้กับลูกศิษย์ได้เห็นทางด้านความเพียรความพยายาม นะครับหรือว่าการต่อสู้ทุกอย่างที่มันไม่ได้ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ราบรื่น <coughs> นะครับอยากให้ทำให้ทุกคนได้เห็นเราทุกคนก็จะได้เห็นว่า อาจารย์ ทำให้ได้ดูทั้ง ในฝั่งของชีวิตส่วนตัวตัวอาจารย์ก็ ไลฟ์ก็ทำคลิปวิดีโอให้เห็นว่าตอนที่อาจารย์อยู่ที่บ้านอาจารย์ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างไรนะครับทำยังไงปฏิบัติอย่างไรอยู่กับแม่อาจารย์เป็นยังไงอยู่กับลูกอาจารย์เป็นยังไงอยู่กับแฟนอาจารย์เป็นยังไง นะครับ ทุกๆ part อยากนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นว่าตัวตนของอาจารย์เป็นแบบนี้นะครับอาจารย์เป็นมนุษย์หนึ่งคนที่อยากทำหน้าที่ในทุกๆด้านของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ทีนี้ ถ้าถามว่า หลายคนบอกว่าแบบ เก่งมาจากไหนมีบารมีมาจากไหนโน่นนี่นั่น ต้องยอมรับว่าตัวอาจารย์ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งมากและทุกวันนี้ถ้าเราไล่ดูตามโพสต์ตามปกติทุกคนก็จะได้เห็นว่า อาจารย์ยังเรียนอยู่เลย มีหลายอย่างที่อาจารย์อยากดีขึ้นอยากเก่งขึ้น อยากทำให้ดีมากยิ่งขึ้นอยากเรียนรู้อยากชำนาญมากยิ่งขึ้น นะครับอาจารย์เชื่อว่าทุกคนบนโลกใบนี้มีความเก่งและความถนัดที่แตกต่างกันออกไป นะครับตัวอาจารย์ก็รู้ดีว่าตัวอาจารย์หลายเรื่องอาจารย์ไม่ได้เป็นคนเก่งขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันมีหลายเรื่องที่ตัวอาจารย์ก็ยังคงต้องเรียนรู้นะครับและการเรียนรู้นั้น มันก็เป็นความสุขที่เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ได้เก่งขึ้นและมันทำให้อาจารย์รู้สึกว่ารักตัวเองขึ้น ภูมิใจในตัวเองขึ้นที่เรามีความเพียรในการเรียนรู้ที่จะให้ทำให้ตัวเองดีขึ้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น นะครับประมาณนี้ นะ ท้ายสุดแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือความเชื่อ ท้ายสุดแล้วเนี่ยทั้งหมดคือความเชื่อ จริงๆบนโลกใบนี้มันไม่ได้มีความเชื่อแค่เรื่องเชื่อแบบนี้ แต่ ทุกคนมีความเชื่อเป็นของตัวเอง บางคนเชื่อในเทพนี้บางความเชื่อในสิ่งนี้ คือมันคือความเชื่อส่วนบุคคลแต่ท้ายสุดแล้วอาจารย์เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนกำลังวิ่งหาความสุข ความสงบและที่พึ่งทางใจของตนเอง ความสุขของใครบางคนมันอาจจะคือความสุขจากการได้ไปเที่ยว ความสุขของใครบางคนมันคืออาจจะได้ ทานข้าวในเมนูที่ตัวเองชอบความสุขของใครบางคนอาจจะได้บางครั้งมันคือการดื่มเหล้าบางครั้งคือการได้ระบายกับใครบางคน เพราะฉะนั้นจักรพรรดิเทวาลัยและตัวอาจารย์ อาจารย์เป็นแค่ คนคนหนึ่งที่มีความเชื่อเรื่องนี้ที่เชื่อแล้วว่าตัวเองมีความสุขในเรื่องนี้ศรัทธาเรื่องนี้แล้วมีความสุขนั่นหมายความว่าถ้าใครที่มีความเชื่อเดียวกัน ถ้าใครที่มีความเชื่อเดียวกันก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากหรอกครับแต่ถามว่าตอนนี้ตัวอาจารย์เป็นอย่างไร อาจารย์ ก็ได้เรียนรู้นะครับอาจารย์เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้แปลว่าประเสริฐมากที่ทำทุกอย่างถูกต้องดีงามหลายอย่างมันทำให้อาจารย์ได้เรียนรู้ว่าอ๋อโอเค เรื่องแบบนี้เราต้องดีขึ้นให้ได้นะต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะครับแต่บางคนก็อาจจะมีว่าทำไมต้องแต่งตัวแบบนั้นทำไมต้องจัดงานทุกครั้งที่ยิ่งใหญ่มากขนาดนั้น ก็กลับไปเรื่องเดิมอาจารย์อยากเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆด้านให้ได้ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าดีครบพร้อมแล้วนะครับอยากดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการแต่งตัว อยากเป็นคนแต่งตัวให้มันดีขึ้นให้สมกับลูกศิษย์ลูกหารักและเคารพข้อที่หนึ่งการจัดงานการแต่งตัวนอกจากนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งคืออาจารย์ รักตัวเอง เคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองทุกครั้งที่อาจารย์ออกจากบ้านเนี่ยอาจารย์แต่งตัวอย่างนี้ทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้ หนึ่งให้เกียรติตนเอง สองให้เกียรติกับคนที่อาจารย์จะต้องเจอเขาในวันนั้นในทุกๆวัน สามให้เกียรติครูบาอาจารย์ เป็นการให้เกียรติเหมือนกันกับจัดงานของอาจารย์ทุกครั้งเช่นเดียวกันอาจารย์ให้เกียรติหนึ่งให้เกียรติตนเองที่อาจารย์จะต้องส่งมอบผลงานที่ดีที่สุดของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สองให้เกียรติ ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ที่ท่านมาในงานให้เกียรติท่าน สาม ให้เกียรติครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา สี่ให้เกียรติเทพไทยเทวาที่เรากราบไหว้สักการะ อาจารย์จึงจะพยายามทำทุกอย่างออกมาให้สวยงามมากที่สุดดีงามมากที่สุดเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น เสียงอาจารย์ก็เกือบจะปกติแล้วแต่ <coughs> ยังมีแหบอยู่บ้างนะครับก็เล่าให้ฟังประมาณนี้ อาจารย์เห็นแหละว่าหลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็บอกว่านี่เขาขุดว่าอาจารย์เคยทำสิ่งนั้นอาจารย์เคยเป็นแบบนี้เคยทำอาชีพนี้ ใช่อาจารย์เป็นมนุษย์หนึ่งคน ที่ทุกช่วงจังหวะอาจารย์ก็อยากทำ หน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและก็อยากจะเอาชีวิตให้รอดมาให้ได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับและอาจารย์เชื่อว่าทุกคนบนโลกใบนี้ ก็มีประสบการณ์ที่ดีบ้างร้ายบ้างเป็นเรื่องปกติอาจารย์ก็มีเหมือนกันนะครับอาจารย์ต่อสู้มาเนี่ยหลากหลายอาชีพหลากหลายเหตุการณ์เคยรักคนนั้นเคยคบคนนี้อาจารย์อาจจะเคยร้ายกับใครบางคนก็ได้อาจารย์อาจจะทำให้ใครบางคนเกลียดอาจารย์มากเลยก็ได้มันเป็นเรื่องปกติซึ่งอาจารย์ว่ามันไม่ได้เป็นแค่อาจารย์หรอกอาจารย์ว่ามันคือทุกคน